ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ตั้ง ลักษณะทั่วไปที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ ละติจูดที่ 14 องศา 7 ลิปดาเหนือ ถึงละติจูดที่ 18 องศา 27 ลิปดาเหนือ ระหว่างละติจูดที่ 100 องศา 49 ลิปดาตะวันออก ถึงลองจิจูดที่ 105 องศา 38 ลิปดาตะวัน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือหลายคนเรียกว่าภาคอีสาน ประกอบไปด้วย 20 จังหวัดได้แก่ จังหวัดบึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ชัยภูมิ มหาสารคาม อำนาจเจริญ ร้อยเอ็ด ยโสธร นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี เลย หนองคาย ที่ตั้งสัมพันธ์ ทิศเหนือติดกับประเทศลาว ทิศใต้ติดกับประเทศกัมพูชา ทิศตะวันตกติดกับภาคกลาง ทิศตะวันออกติดกับประเทศลาว ที่ราบขนาดใหญ่อยู่บริเวณตอนกลาง มีเทือกเขายกตัวเป็นขอบสูงทางตะวันตกและทางใต้ พื้นที่ลาดเอียงไปสู่แม่น้ำโขงที่ไหลผ่านทางตอนเหนือไปยังพื้นที่ทางตะวันออกของภาค บริเวณตอนกลางมีเทือกเขาภูพานวางตัวเป็นแนวแบ่งออกเป็นสองแอ่ง 1. แอ่งสกลนครอยู่ทางตอนเหนือ 2. แอ่งโคราชอยู่ทางตอนใต้ มีพื้นที่ทั้งหมด 168,854 ตารางกิโลเมตร คิดเป็นร้อยละ 32.91 ซึ่งมีพื้นที่มากเป็นอันดับหนึ่งเมื่อเทียบกับภาคอื่นๆ ตอนต้นของยุคมหาซีโนโซอิกเกิดการบีบตัวของเปลือกโลกจนเกิดเป็นทิวเขาต่างๆ ในภาคเหนือ ภาคตะวันตก และภาคใต้ของประเทศ แอ่งแผ่นดินในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเกิดมีรอยเลื่อนของเปลือกโลกตามบริเวณของทางด้านตะวันตกและด้านใต้ของแอ่ง ทำให้บริเวณแอ่งทั้งหมดยกตัวสูงขึ้นจากที่ราบภาคกลางและภาคตะวันออก และมีทิวเขาเป็นแนวยาวเกิดขึ้นที่ขอบด้านทิศตะวันตก และทิวเขาเพชรบูรณ์ ทิวเขาดงพญาเย็น ทิวเขาสันกำแพง และทิวเขาพนมดงรัก พร้อมกันบริเวณตอนกลางของแอ่งแผ่นดินเกิดการโค้งนูน มีทิศทางจากทิศตะวันตกเฉียงเหนือไปทิศตะวันออกเฉียงใต้ แนวที่โค้งนูนขึ้นเป็นสันนี้ก็คือทิวเขาภูพาน ส่วนแอ่งที่ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน แอ่งสกลนคร แอ่งโคราช ภูมิประเทศโดยทั่วไป แอ่งเป็นที่ราบขนาดใหญ่ มีทิวเขากั้นเป็นขอบอยู่ทางด้านทิศตะวันตกและทิศใต้ และเอียงลาดไปทิศตะวันออกสู่แม่น้ำโขง แม่น้ำที่สำคัญ ส่วนแม่น้ำที่สำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือ แม่น้ำมูลมีต้นกำเนิดจากเทือกเขาทางทิศตะวันตก และทางทิศใต้ไหลมาสู่แม่น้ำโขง ทำให้สองฝั่งแม่น้ำเกิดที่ราบ ที่ราบเกิดน้ำท่วมอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งพื้นที่ราบก็มักจะเป็นทะเลสาบรูปแอ่งอยู่มาก แต่ทะเลสาบเหล่านี้จะมีน้ำเฉพาะหน้าฝน เพราะถึงฤดูร้อนน้ำจากทะเลสาบเหล่านี้ก็จะเหือดแห้งไปหมดเลย เพราะดินส่วนใหญ่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นดินทรายไม่อุ้มน้ำ น้ำที่มีจึงซึมผ่านได้เร็ว
ลักษณะภูมิอากาศ ฤดูร้อนอยู่ในช่วงระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนพฤษภาคม ได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันออกเฉียงใต้จากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย ต่อเนื่องจากระยะทางที่ห่างไกลจากทะเลพอสมควร ทำให้ลักษณะทางอากาศค่อนข้างร้อนและแห้งแล้ง จังหวัดที่มีอุณหภูมิสูงสุดคือจังหวัดอุดรราชธานี ฤดูฝนอยู่ในช่วงระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคม โดยได้รับอิทธิพลจากความกดอากาศต่ำ จังหวัดที่ได้รับอิทธิพลปริมาณน้ำฝนมากที่สุดคือจังหวัดนครพนม และจังหวัดที่มีปริมาณน้ำฝนมากที่สุดคือจังหวัดนครราชสีมา ปริมาณน้ำฝนส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมและเดือนกันยายน ในจังหวัดที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของภูมิภาค อย่างบุรีรัมย์ ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม และนครราชสีมา ฤดูหนาวในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ โดยได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงปลายเดือนตุลาคม ยังมีฝนตกอยู่ จากนั้นลมหนาวและความกดอากาศสูงเคลื่อนตัวมาจากประเทศจีนจะเข้า และภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย อากาศจะค่อยๆเย็นลงในเวลากลางคืน อุณหภูมิที่ต่ำที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่จังหวัดเลย อุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุด 39.4 องศาเซลเซียส ต่ำสุด 11.6 องศาเซลเซียส อุณหภูมิเฉลี่ยรวมของภาคอยู่ที่ 26.4 องศาเซลเซียส
ประเพณีที่สำคัญ งานประเพณีแห่เทียนพรรษา เป็นประเพณีทางพุทธศาสนาของชาวอุบลราชธานี ซึ่งมีความเจริญในพุทธศาสนา วัฒนธรรม และประเพณีมาเป็นเวลายาวนาน ถือเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจังหวัดอุบลราชธานี โดยได้กำหนดจัดงานขึ้นในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 และแรม 1 ค่ำเดือน 8 หรือวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา จัดให้มีขึ้นทุกปี จากการสอบถามผู้เฒ่าผู้แก่ได้ความว่า ชาวอุบลราชธานีได้ทำต้นเทียนประกวดประชันความวิจิตรบรรจงกัน กำหนดการจัดงานคือจัดขึ้นในช่วงวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษาประมาณกลางเดือนกรกฎาคมของทุกปี ประเพณีเล่นผีตาโขน เป็นประเพณีที่ชาวด่านซ้ายจังหวัดเลย ถือปฏิบัติสืบต่อกันอย่างยาวนาน ผู้ที่สวมบทบาทเป็นผีตาโขนนั้น จะต้องสวมหน้ากากที่น่าเกลียดน่ากลัว ทำจากหวดนึ่งข้าวเหนียว แต่งกายด้วยเสื้อสีอันสดใส ออกเดินร่วมขบวนไปกับขบวนแห่งานบุญหลวง ซึ่งจะจัดร่วมไปกับงานบุญหลวง ที่วัดพลชัย อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย เชื่อว่าผีตาโขนนั้นเป็นการละเล่นเพื่อบวงสรวงบูชาดวงวิญญาณบรรพชน เนื่องจากชาวด่านซ้ายเชื่อกันว่าบรรพชนที่เสียชีวิตไปแล้ว จะกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สามารถดลบันดาลให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ หรือความหายนะกับบ้านเมืองได้
ลักษณะทั่วไป ลักษณะทางสังคม เชื้อชาติ ศาสนา สภาพแวดล้อมประชากรและสังคม ลักษณะทั่วไปของประชากรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จำนวนประชากรเนื่องจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นภาคที่มีพื้นที่กว้างในที่สุด จำนวนประชากรถึง 21 ล้านคน หรือประมาณ 1 ใน 3 ของประชากรทั้งหมดในประเทศ จังหวัดที่มีประชากรเกินล้านคนมีถึง 10 จังหวัด คือ นครราชสีมา อุบลราชธานี อุดรธานี ขอนแก่น ชัยภูมิ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ ร้อยเอ็ด สุรินทร์ และสกลนคร ความหนาแน่นของประชากรภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 1 เป็นภาคที่มีประชากรหนาแน่นเป็นอันดับที่ 2 รองลงมาจากภาคกลาง บริเวณที่มีประชากรหนาแน่นมากจะอยู่ในจังหวัดที่ตั้งอยู่บริเวณที่ราบอันกว้างใหญ่และเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ จังหวัดที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดได้แก่ จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดที่มีความหนาแน่นรองลงมาได้แก่ สุรินทร์ ศรีสะเกษ ขอนแก่น ร้อยเอ็ด บุรีรัมย์ กาฬสินธุ์ ยโสธร นครพนม อุดรธานี หนองบัวลำภู นครราชสีมา หนองคาย อำนาจเจริญ สกลนคร อุบลราชธานี ชัยภูมิ มุกดาหาร และเลย ซึ่งมีความหนาแน่นน้อยที่สุดในภาค การเพิ่มของประชากรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอัตราการเกิดสูง เป็นภาคที่มีครอบครัวขนาดใหญ่เมื่อพิจารณาถึง ภาวะการเจริญพันธุ์ตั้งแต่ พ.ศ. 2525 เป็นต้นมา พบว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นภาคที่มีภาวะการเจริญพันธุ์สูงที่สุด เมื่อเทียบกับภาคอื่นๆ คือมีอัตราการเพิ่มร้อยละ 1.05 จังหวัดที่มีอัตราการตายต่ำที่สุดได้แก่ จังหวัดอุดรธานี บุรีรัมย์ และนครราชสีมา ส่วนจังหวัดที่มีอัตราการตายสูงได้แก่ จังหวัดนครพนม สกลนคร และเลย การอพยพย้ายถิ่นฐานของประชากรตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นภูมิภาคที่มีจำนวนประชากรอพยพย้ายถิ่นฐานในภูมิภาคสูงมาก เป็นการอพยพย้ายถิ่นฐานจากจังหวัดตอนล่างซึ่งมีประชากรหนาแน่นกว่าเนื่องจากมีที่ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ทำให้ผลผลิตต่ำ ประชากรยากจน ซึ่งได้แก่เขตจังหวัดมหาสารคาม ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ไปจนถึงจังหวัดตอนบนคือ จังหวัดหนองคาย อุดรธานี หนองบัวลำภู และเลย ส่วนตอนล่างของภาคมีการอพยพย้ายถิ่นฐานน้อย เป็นการอพยพย้ายถิ่นฐานจากจังหวัดนครราชสีมา ศรีสะเกษ และสุรินทร์ ไปจนถึงจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งมีพื้นที่ปลูกพืชไร่กว้างขวางต่อไปยังบุรีรัมย์ ซึ่งมีพื้นที่การทำนามาก แต่ประชากรหนาแน่นน้อยกว่าที่อื่น จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเปรียบเสมือนประตูสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และมีประชากรเพิ่มขึ้นมากขึ้นอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามประชากรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นั้นยังจัดว่าเป็นประชากรที่มีการอพยพย้ายถิ่นฐานกระจายออกไปในภูมิภาคต่างๆ มากที่สุด โดยเฉพาะเข้ามายังภาคกลางและกรุงเทพ เนื่องจากมาทำงาน ส่วนมากยังมีลักษณะเป็นการย้ายชั่วคราว ซึ่งยังคงมีการย้ายเข้าออกอยู่ตลอดเวลา
เศรษฐกิจและสังคม สภาพสังคมส่วนใหญ่เป็นสังคมเกษตรกรรม ตั้งถิ่นฐานกระจายอยู่ทั่วไปในพื้นที่ ประชากรมีฐานะยากจนมากเปรียบเทียบกับภาคอื่นๆของประเทศ การดำรงชีวิตขั้นพื้นฐานของประชากรยังมีปัญหา การขาดแคลนสารอาหาร สุขภาพอนามัย และการศึกษา ปัญหาขาดความอบอุ่นในครอบครัว ซึ่งเนื่องจากมีการอพยพของแรงงานไปทำงานในท้องถิ่นอื่นและต่างประเทศ แรงงานอพยพของภาคอีสานมากที่สุดในประเทศ โดยในปี พ.ศ. 2538 คิดเป็นร้อยละ 39 ของภาคการอพยพแรง การอุตสาหกรรมเริ่มมีความสำคัญมากขึ้น ในอดีตอุตสาหกรรม โรงสีข้าว โรงงานมันสำปะหลัง และโรงงานปั๊มอัดเบล เป็นหลัก ปัจจุบันได้มีโรงงานอุตสาหกรรมประเภทใช้แรงงานมาก อุตสาหกรรมต่อเนื่อง และอุตสาหกรรมรับช่วง การผลิตที่กระจายจากกรุงเทพและพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก เช่น อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ เสื้อผ้าสำเร็จรูป โลหะ ขั้นมูลฐาน แปรรูปผลผลิตเกษตร อุตสาหกรรมเครื่องประดับ อุปกรณ์ขนส่ง กระดาษและพลาสติก เป็นต้น การคมนาคมขนส่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นภาคที่มีอาณาเขตกว้างใหญ่ ทำให้บางพื้นที่การคมนาคมขนส่งและการสื่อสารไม่ค่อยสะดวกเท่าที่ควร เพราะไม่สามารถกระจายไปยังทั่วถึง การคมนาคมขนส่งภาคนี้ได้แก่ 1. การคมนาคมขนส่งทางบก ทางรถยนต์ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2 คือถนนมิตรภาพ เป็นเส้นทางหลักของภาคนี้ โดยแยกจากถนนพหลโยธินที่จังหวัดสระบุรี ไปสิ้นสุดที่จังหวัดหนองคาย ด้านภาษาอีสานหรือภาษาลาวอีสานเป็นการพัฒนาในท้องถิ่นของภาคลาวในประเทศไทย ศาสนา ระบบศาสนาชาวอีสานส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ แต่ในทางปฏิบัติยึดมั่นในความสถาบันหลักสามสถาบันคือผี พราหมณ์ และพระพุทธศาสนา
สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ เริ่มต้นที่สามพันโบก การไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันที่สามพันโบก สถานที่สุดอันซีนแห่งจังหวัดอุบลราชธานี ที่เกิดจากหินที่ถูกกระแสน้ำวนกัดเซาะเป็นเวลาหลายร้อยล้านปี จนเกิดเป็นโบกหรือว่าแอ่งน้อยใหญ่กว่า 3,000 หลุม รูปร่างแปลกตาชวนให้จินตนาการมากมาย บางคนก็บอกว่าเป็นมิกกี้เมาส์ ชาวบ้านจะเรียกกันว่าแกรนด์แคนยอนแม่น้ำโขง จะปรากฏในช่วงฤดูร้อนในเดือนตุลาคมถึงพฤษภาคม ไปต่อกันที่หาดชมดาว มีขนาดกว้างยาวหลายร้อยเมตร ที่มีลักษณะคล้ายกับสามพันโบก แต่ว่าจะมีพื้นที่กว้าง และก็มีหินรูปร่างแปลกตามากกว่า ผู้คนส่วนใหญ่นิยมเดินทางมาชมพระอาทิตย์ตกกันที่สุดไฮไลท์ บริเวณหินชมนภา เป็นผาหินสูงใหญ่เว้าแหว่งมีช่องแคบระหว่างกลาง ที่มีสายน้ำไหลผ่านและมีก้อนหินเล็กๆไว้กลางน้ำ ให้เราไปยืนโพสท่าถ่ายรูปและชมพระอาทิตย์ตกในช่วงเย็น บอกเลยว่าเป็นภาพที่สวยงามตาเป็นใจมากๆ อีกหนึ่งที่เที่ยวอันซีนห้ามพลาด ยกให้กับผาแต้ม ตั้งอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติผาแต้ม เป็นหนึ่งที่ชมพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยงามของจังหวัดอุบลราชธานี แสงดวงอาทิตย์ตอนเช้าค่อยๆลอดผ่านก้อนเมฆ ท่ามกลางริมแม่น้ำโขงและประเทศลาวมาตกกระทบยังหน้าผาสูงใหญ่แห่งนี้ เชื่อเลยว่าใครได้เห็นภาพนี้ต้องประทับใจ และภายใต้หน้าผาสูงชันก็ยังมีภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์มีอายุราว 3-4 พันปี ที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวิถีชีวิตการดำเนินชีวิต และอารยธรรมของชุมชนลุ่มแม่น้ำโขง ซึ่งปัจจุบันภาพเขียนเหล่านี้ได้เลือนลางไปมากแล้ว หากใครยังไม่ได้ไปเห็นด้วยตาแนะนำว่าต้องรีบไปดูกันนะครับ ไปต่อกับอีกหนึ่งที่อันซีนอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี แม่น้ำสองสีหรือว่าโดนด่านปากแม่น้ำมูล เป็นบริเวณที่แม่น้ำมูลสีครามจะไหลไปรวมกับแม่น้ำโขงสีปูน จนเกิดเป็นแม่น้ำสองสีและเป็นที่มาของคำคล้องจองที่ว่าโขงสีปูนมูลสีครามนั่นเอง ซึ่งจุดที่เราสามารถชมแม่น้ำสองสีได้อย่างชัดเจนที่สุด ก็จะอยู่ที่ด้านหลังของวัดโขงเจียม ถือเป็นอีกหนึ่งที่สถานที่ห้ามพลาดของจังหวัดอุบลราชธานี ปิดท้ายกันด้วยวัดสิรินธรวรารามภูพร้าว หรือที่หลายคนเรียกกันว่าวัดเรืองแสง เป็นสถานที่ที่ผู้คนมากมายต่างเฝ้ารอช่วงเวลาหลังพระอาทิตย์ตก ด้วยรอชมต้นกัลปพฤกษ์ด้านหลังอุโบสถที่เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว ต้นกัลปพฤกษ์ต้นนี้จะเจริญแสงเป็นสีเขียวสวยงาม การออกแบบได้รับแรงบันดาลใจมาจากต้นไม้แห่งชีวิตในภาพยนตร์เรื่องอวตาร